สวัสดีใบเฟิร์น เราใบเฟิร์นเองนะ แต่ว่าอายุมากกว่าเธอสิบปี จริงๆเราก็คือเธอนั่นแหละ ตอนเนี้ยเราอายุสามสิบเอ็ดแล้วนะ อยู่ๆเราก็นึกถึงเธอก็เลยเขียนจดหมายมาหา คิดว่าตอนนี้เธอน่าจะกำลังเศร้าอยู่แน่เลยใช่ไหม คนอะไรก็ไม่รู้ เศร้าตลอดเวลา เธออาจจะกำลังร้องไห้กับความรักอยู่แล้วก็คิดว่า ไม่น่าเลย ตอนที่มีความรักดีๆก็รักษาเขาไว้ไม่ได้ เธอคงกำลังรู้สึกผิดอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไรเลยที่เธอจะรู้สึกแบบนั้น แต่เราอยากให้เธอรู้นะ ว่ามันก็เป็นบทเรียนหนึ่ง ที่เธอจะได้เรียนรู้ว่า มีอะไรดีๆอยู่แล้วก็ต้องรักษาไว้ให้ดี และก็ไม่ต้องมองหาสิ่งที่ดีกว่า เพราะไม่งั้นทั้งชีวิตเธอก็จะวิ่งวนค้นหาอย่างไม่จบสิ้น แล้วเราก็อยากจะบอกว่า วันนี้เธอได้เจอความรักดีๆอีกครั้งแล้วนะ แล้วเขาก็จะเป็นคำตอบว่าทำไมที่ผ่านมา เธอไม่เคยเจอคนที่ใช่เลย เพราะว่าคนที่ใช่ เขาก็แค่ยังไม่ถึงเวลา แต่วันนี้เวลานั้นมาถึงแล้วนะเธออาจจะกำลังร้องไห้แล้วก็ถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เธอกำลังอยากหายไปอยู่หรือเปล่า อย่าพึ่งเลย เชื่อเราเถอะ เพราะวันนี้เราอยากบอกเธอมากๆว่า ขอบคุณนะ ที่เลือกที่จะอยู่ต่อ แม้วันนั้นอาจจะมองหาเหตุผลไม่เจอ หรือแม้เหตุผลที่เจอ ก็จะไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เป็นเพราะไม่อยากให้คนที่เธอรักจะต้องอยู่กับความเสียใจ แต่มาถึงวันนี้ เราขอบคุณเธอมากๆ ที่ใช้ชีวิตอยู่ต่อ อันที่จริงอะชีวิตหลังจากนี้มันก็ยากแหละ เราไม่โกหกเธอหรอก แต่ว่าทุกปัญหาที่เจออะ เธอจะผ่านมันไปได้แล้ววันนี้เราก็รู้สึกขอบคุณมากๆกับทุกอย่างในชีวิต เพราะวันนี้เรามีความสุขขึ้นเยอะมากๆเลย มันก็ไม่ทุกวันหรอก แต่ว่าเมฆสีเทากับฝนที่ชอบตกอยู่บนหัวเรา วันนี้มันไม่ตกแล้วนะ หรือเธออาจจะกำลังร้องไห้เพราะรู้สึกไม่ภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพ่อแม่ภูมิใจในตัวเธอบ้างไหม เราอยากจะบอกกับเธอว่า พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ แต่ว่าเขาก็แค่เขินแล้วก็แสดงออกไม่เก่งอะแหละ ก็เลยไม่ค่อยได้ชมเธอเท่าไหร่ แต่จะบอกให้ฟังนะว่าวันนี้ทุกวันนี้นะ เขาชมเธอให้เธอฟังตลอดเลย เขาจะคอยบอกเธอว่าเธอเก่งแค่ไหน เธอสวยแค่ไหน แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่ดีไปกว่านั้น คือวันนี้เธอจะชมตัวเองได้เก่งขึ้นมากๆเช่นกัน วันหนึ่งเธอจะชมตัวเองว่าเก่งมากใบเฟิร์น กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เธอทำได้ แต่ที่เราอยากจะบอกเธอก็คือ เธอไม่ต้องรอให้เวลามันผ่านมานานขนาดนี้ก็ได้ เธอเริ่มชมตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะ ถ้าใครจะคิดว่าเธอหลงตัวเองก็ช่างเขาเหอะ ก็เธออ่ะเก่งจริงๆนี่ แล้ววันเนี้ยเธอเดินมาไกลได้มากกว่าที่เธอคิดนะรู้เปล่า เพราะเธอชอบคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ไง แต่จริงๆอ่ะเธอทำได้ เพราะว่าเธอเก่ง พูดตามเราเร็ว ใบเฟิร์นเก่งมาก จดหมายฉบับนี้ดูเหมือนจะเริ่มยาวไปละ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่เราอยากจะพูดกับเธอ เราอยากขอโทษเธอที่กดดันเธอมากไปหน่อย เร่งการเติบโตเธออย่างไม่มีช่องว่างให้ได้หายใจ จนลืมไปว่า ดอกไม้แต่ละดอก มันก็มีช่วงเวลาเบ่งบานที่ต่างกัน และเราก็อยากจะบอกเธอนะ ว่าวันนี้ถึงเวลาของเธอแล้ว ตอนนี้เธอเบ่งบานเป็นดอกไม้ที่สวยมากๆเลยส่วนแจกันนี้มันก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ว่ามันมีชิ้นเดียวในโลกเลยนะ เหมือนเธอนั่นแหละ ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็มีคนเดียวในโลก และชีวิตเธอจะเป็นยังไง เธอสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองได้นะ รัก จากใบเฟิร์นในวัย สามสิบเอ็ด